สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปตะลุยกิน 25 ร้านจังหวัดภูเก็ตใน 5 วัน 4 คืน รอบนี้นะคะมีร้านใหม่ๆเพียบเลยค่ะ และใครที่เป็นสายกินเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าคัดมาให้ทุกร้านแล้วค่ะ กดบันทึก save ลง list กันไว้เลย และร้านแรกที่แพรมาแวะนะคะ คือร้านพิเศษภูเก็ต ร้านนี้นะคะ ชาเย็นโคตรพิเศษแก้วยักษ์มาแล้วต้องสั่งค่ะ อีกเมนูที่แพรชอบนะคะ ก็คือปูไข่นึ่ง เขาจะใช้ปูไข่เป็นๆเลย แล้วตอนนี้นะคะมีเมนูหอยชักตีนด้วย หอยตัวใหญ่เนื้อหวานเด้งมากๆค่ะ และตอนนี้นะคะ ร้านเขาขยับมาอยู่ในล็อบบี้ของโรงแรมสิริแล้วนะคะ เดินนิดเดียวก็ถึง และร้านต่อมานะคะ แพรมากินทะเลทอดที่ร้านบ้านแม่ตาล ซึ่งเจ้านี้นะคะ เขาจะเอาทะเลมาทอดให้แบบสดๆ น้ำจิ้มมี 2 อย่างค่ะ มีน้ำจิ้มน้ำช้อสีแดง กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติแซ่บจัดจ้านทั้งคู่เลยนะคะ และร้านต่อมานะคะ แพรมาที่ร้านทาซานซีไซด์คาเฟ่ร้านนี้นะคะจะเป็นคาเฟ่เห็นวิวทะเล ซึ่งเมนูอาหารกับเครื่องดื่มเจ้านี้นะคะ ก็คือไม่แพงเลยค่ะ แถมบรรยากาศวิวทะเลคือชิลมาก เมนูที่แพรแนะนำนะคะ ก็คือผัดไทยกุ้งสด ผัดมาได้ซอสฉ่ำเลยค่ะอย่างจานที่แพรกินนะคะ จานละแค่ 119 เองค่ะ สามารถสั่งมานั่งกินชมวิวทะเลแบบนี้ได้เลยนะคะ และร้านต่อมานะคะ อยู่ไม่ไกลจากทาซานคาเฟ่ใกล้ทะเลขึ้นมาหน่อยค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นขนมสไตล์ฝรั่งเศสตั้งอยู่ในโรงแรมไมบีรีสอร์ทร้านชื่อว่าชูเอเดออาซึ่งขนมเขานะคะทำออกมาหน้าตาน่ารักมากแถมรสชาติดีด้วยค่ะ ช่วงที่แพรไปนะคะ มีขนมเมนูฮาโลวีนพอดี ส่วนอันนี้นะคะ หน้าตาเป็นรูปมะพร้าวชื่อว่าโคโค่เซโก้ข้างในจะเป็นมูสมะพร้าว ส่วนเครื่องดื่มนะคะ แพรสั่งเป็นไอซ์ช็อกโกแลตมาค่ะ รสชาติเข้มข้นใช้ได้ แต่แนะนำให้คนก่อนทานนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศภายในคาเฟ่มีตู้โชว์ art toy แล้วก็มีระเบียงนะคะ ให้นั่งชมวิวทะเล หรือจะลงไปเดินเล่นที่ชายหาดแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วพอช่วงค่ำนะคะ เราก็ขับรถกลับมาต่อในเมืองค่ะ มาที่ร้านอาหารพื้นเมืองภูเก็ตนะคะ ชื่อว่าร้านระยา ซึ่งร้านนี้นะคะ เป็นเจ้าแรกที่ทำแกงปูใส่ปูก้อนเลยค่ะ ปูก้อนเขาใหญ่มากเนื้อสดหวานกินกับเส้นหมี่แบบนี้นะคะ ส่วนจานนี้เป็นไข่เจียวกากหมู ข้างบนจะโรยกากหมูฟูกรอบให้มาเยอะมากเลยค่ะทุกคน และอีกเมนูที่แพรชอบมากนะคะ ก็คือหมูฮ้องค่ะ หมูเนื้อกับมันมาแบบกำลังดี หมูนุ่มไม่เละจนเกินไปนะคะ ยิ่งกินคู่กับน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ น้ำพริกกุ้งเสียบเขาตำใหม่ กุ้งกรอบเข้ากันสุดๆเลยค่ะ และร้านต่อมานะคะ แพรขับรถมาแถววงเวียนหอนาฬิกาค่ะ ร้านชื่อว่าโบตันภูเก็ต ของเจ้านี้นะคะ จะเป็นขนมปังทาเนยปิ้งเตาถ่าน แล้วเขามี dip แล้วก็ตกแต่งหน้าท็อปปิ้งให้เลือกเยอะมาก มีทั้งสังขยาใบเตย ชาไทยมันม่วง แล้วก็ซอสช็อกโกแลตเลย นอกจากขนมปังปิ้งนะคะ เขามีปังนึ่งด้วยนะคะ ส่วนนี้เป็นชาไทยรสชาติเข้มข้นดีเลยค่ะ และหลังจากที่ทานเสร็จนะคะ เราก็มาที่โรงแรมเพื่อเช็คอิน ซึ่งรอบนี้นะคะ แพรพักที่เบสไลน์โฮเทล ซึ่งที่พักนะคะอยู่ใจกลางเมืองเลยเดินทางสะดวก ห้องพักสะอาดมีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ และเช้าวันต่อมานะคะ แพรแวะกินกาแฟใต้ที่พักกันก่อน ร้านชื่อว่า a s t e r i c Espresso เมนูกาแฟเขาราคาย่อมเยาวมาก โดยเฉพาะเมนูลาเต้นะคะ มีทั้งแบบร้อนแบบเย็นเลย ใครเป็นสายกาแฟนะคะ แนะนำว่าต้องแวะมาจัดเลยนะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ใต้โรงแรมเบสไลน์โฮเทลเลยนะคะ และจากนั้นเราก็มาต่อที่ร้านโอชารสเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อมิชลิน ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้านี้นะคะ จะมีทั้งแบบน้ำข้นน้ำใสค่ะ แล้วเขาก็จะมีทั้งลูกชิ้นเนื้อ เนื้อสด เนื้อเปื่อยแล้วก็เครื่องใน วันนี้เราสั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อนะคะ ตัวเส้นเขาจะไม่ได้เหนียวนุ่มนะคะ จะออกนุ่ม แล้วเวลากินก็ใส่พริกน้ำส้มพริกป่นแล้วก็น้ำตาลนิดนึงแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ และร้านต่อมานะคะ แพรมาแวะที่ร้านหนังสือค่ะ เจ้านี้เขาจะเป็นคาเฟ่มีทั้งหมด 2 ชั้น ซึ่งเมนูที่แพรสั่งนะคะ ชื่อว่าเมนูบุ๊กฮีเมียน ข้างล่างนะคะ จะเป็นกาแฟคั่วกลางเข้มนะคะ feel เหมือนเอสเย็นค่ะ และข้างบนจะ top ด้วยมาร์ชเมลโล่ burn ไฟ แก้วนี้นะคะ รสชาติจะออกเข้มบนหวาน แต่ถ้าใครไม่ชอบโซดานะคะ แนะนำให้จัดเมนูเอมี่ชายฮูดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นชา mix berry ตัดกับโซดารสชาติซ่าๆสดชื่น และที่ร้านนะคะเขามีเมนูเบเกอรี่ด้วย วันนี้แพรจัดเมนู blueberry crumble มาให้พี่แพรวทานค่ะ และข้างล่างจะเป็นโซนหนังสือสะสม ส่วนข้างบนจะเป็นโซนฉายหนังมีทุกวันศุกร์เสาร์ และร้านต่อมาเรามาแวะที่ร้านแปะโก้โตเกียวดิฟ และเมนูที่คนส่วนใหญ่มาเราต้องสั่งนะคะ ก็คือโตเกียวไข่วงค่ะ ข้างนอกเขาจะเป็นแป้งโตเกียว ข้างในจะเป็นไส้ไข่นกกระทานะคะ ไข่แดงแบบเยิ้มๆ แล้วก็เมนูไข่จุ๊บ ตัวนี้จะ feel เหมือนกินไข่ลวกแต่เป็นไข่นกกระทาค่ะ ร้านนี้เขาจะเป็นรถพ่วงนะคะ ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยเลยค่ะ และร้านต่อมาแพรมาที่ร้านนิยมเป็ดย่างเกลือ จุดสังเกตของร้านนี้นะคะ หน้าร้านจะมีเตาย่างเป็ดควันขโมงแบบนี้เลยค่ะ เป็ดย่างตัวละ 350 เป็นแบบหนังกรอบๆนะคะ และในร้านเขาจะมีโซนนั่งทานอยู่ในสวน แล้วก็มีใบตองให้ลองทานแบบนี้ด้วย และอยากให้ทุกคนโฟกัสที่หนังเป็ดค่ะ คือฉ่ำมาก ส่วนน้ำจิ้มนะคะ มีน้ำจิ้มแจ่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เอามากินคู่กับเป็ดย่างคู่กับข้าวเหนียวคือเข้ากันสุดๆ แล้วพอถึงช่วงเย็นประมาณ5โมงเย็นนะคะ เราขับรถมาซื้อสตรีทฟู้ดค่ะ ตรงตลาดสะพานหิน วันนี้แพรจัดมาทางรถช่องแดง แล้วก็พวกห่อหมกกับข้าวสวยนะคะ แล้วก็จัดพวกไก่ทอดกับหนังไก่ทอดเอาไปกินตรงปลายแหลมสะพานหิน ซึ่งตรงนี้นะคะ ช่วงเย็นบรรยากาศจะชิลมาก คนมานั่งริมทะเลชมวิวพระอาทิตย์ตกดินกันเยอะมากค่ะ ส่วนเราเอาของกินมานั่งกินก็เพลินดีนะคะ และเช้าวันต่อมานะคะ แพรแวะมากินหมูกรอบย่างถ่านของร้านจี้ฮ้องหมูกรอบภูเก็ต ของที่ร้านนะคะ จะเป็นหมูกรอบหนังฟูกรอบรสชาติออกเค็มนำนิดๆ เวลากินแนะนำให้กินคู่กับน้ำหมูแดงค่ะ รสชาติจะออกหวานตัดกันดี ส่วนตัวแพรนะคะจะชอบกินคู่กับน้ำจิ้มพริกสดค่ะ ตัวนี้จะออกรสชาติเปรี้ยวเผ็ดช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลยนะคะ และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านไอศครีมเจ้าดังของภูเก็ตร้านนี้ชื่อว่าทอรี่ไอศครีมที่ร้านนะคะจะเอาขนมหวานพื้นเมืองของภูเก็ตมาทำเมนูค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นเมนูบิโกหมอย ตอนนี้ชุดละ150ได้เป็นถ้วยทองกลับบ้านเลยค่ะ ซึ่งถ้วยเขานะคะสามารถเอามาเติมของได้ด้วยนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่ม 30 ค่ะ ซึ่งส่วนตัวแพรว่าถ้วยเขาสวยมาก เอาไปใส่ขนมต่อยังได้เลย ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมนูโอเอ๋วยูสุกับไอศครีม cookie and cream ภูเก็ตแพรชอบทั้งสองรสชาติเลยค่ะ ส่วนถ้วยทองพอทานเสร็จก็ให้พี่เขาล้างเอากลับบ้านให้แบบนี้ได้ด้วยนะ และนอกจากไอศครีมนะคะ พวกขนมพื้นเมืองอย่างเต้าซ้อซี่เต้าซ้อหรือขนมปลาไส้สับปะรดนะคะ ที่ร้านก็มีแพ็กเกจสวยงามมากจัดไปเป็นของฝากได้เลยค่ะ และพอทานไอศครีมเสร็จนะคะ เราก็ขับรถไปต่อที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ถลางแวะมาที่ร้านเหลืองมะนาว เจ้านี้นะคะ เป็นร้านอาหารอีสานเปิดใหม่ ซึ่งเมนูตำเส้นเล็กเขาน้ำปลาร้านัวมาก ส่วนจานนี้คือว้าวมากค่ะ แตงโมน้ำปลาร้าแตงโมหวานฉ่ำตัดกันดีกับรสชาติน้ำปลาร้า ส่วนคอหมูย่างกับกุ้งแพทอดกรอบก็คืออร่อยทั้งคู่เลยนะคะ ชอบมาก แล้วพอถึงช่วงค่ำนะคะ แพรก็แวะมากินข้าวต่อที่ร้านน้ำย้อยค่ะ เจ้านี้จะเป็นอาหารพื้นเมืองภูเก็ต ซึ่งคั่วกลิ้งเขาคือเผ็ดมากๆทุกคนแบบสะใจเลย ส่วนจานนี้นะคะ เป็นหมูคั่วเกลือกับกุ้งทอดซอสมะขาม ซึ่งกุ้งเขาแบบตัวใหญ่สะใจเลยค่ะ และอีกอย่างที่แพรชอบก็คือเมนูปลากระพงเผาเกลือ ตัวน้ำจิ้มเขาจะเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกรสชาติเค็มหวาน กินเสร็จสักโอเอ๋วมาทานตบท้ายกลิ่นนมแมวหอมมากๆเลยค่ะทุกคน และร้านต่อมานะคะแพรยกให้เป็นมื้อก่อนนอนค่ะ ร้านชื่อว่าร้านสามกองน้ำเต้าหู้ ที่ร้านจะมีทั้งน้ำเต้าหู้ธรรมดา น้ำเต้าหู้นมสด แล้วก็น้ำเต้าหู้งาดำ ซึ่งท็อปปิ้งกับเครื่องเขามีให้เลือกเยอะมากๆ และที่ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีปาท่องโก๋ทอดกันสดๆร้อนๆแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรจัดเป็นเมนูน้ำเต้าหู้ใส่บัวลอยเม็ดเล็กแล้วก็เพิ่มวุ้นกับสาคูมากินคู่กับปาท่องโก๋ปาท่องโก๋สังขยาใบเตยก็ทำเองแป้งน้อยมาก ยิ่งฉีกมากินคู่กับน้ำเต้าหู้ยิ่งฟินค่ะแนะนำให้ลอง และเช้าวันต่อมานะคะ แพรแวะมากินข้าวต้มฮกเกี้ยนร้านนี้อยู่แถวเขารังค่ะ ที่ร้านเปิดมา 60 กว่าปีแล้ว เมนูข้าวต้มฮกเกี้ยนเริ่มต้น 50 นะคะ ถ้าใส่ไข่ 60 ชามใหญ่มาก ซึ่งเครื่องในชามนะคะก็จะมีหมูหั่นชิ้นไส้กรอกหมูแบบโบราณแล้วก็ปลาน้ำดอกไม้นึ่งสุก แต่วันนี้แพรสั่งเพิ่มพิเศษหมูกรอบด้วยนะคะ แล้วก็สั่งแบบใส่ไข่มาด้วย แล้วข้างบนนะคะเขาจะโรยต้นหอมซอยหอมเจียวแล้วก็ราดน้ำซุปมาให้ ซึ่งตัวข้าวต้มนะคะ เขาจะกวนกับน้ำสต๊อกเข้มข้นกินแล้วละมุนท้องมากทุกคน เติมพริกป่นนิดนึงแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ และพอกินข้าวเสร็จนะคะเราก็มาจัดของหวานกันบ้างแพรมาที่ร้านเซโก้ภูเก็ตค่ะร้านนี้ตั้งอยู่หน้าศาลเจ้าตรงข้ามกับร้านตู้กับข้าวเลย ที่ร้านนะคะจะเป็นน้ำแข็งใสราดกะทิแล้วก็โปะด้วยสาคู แล้ววันนี้แพรสั่งเป็นแบบใส่ทับทิมกรอบรสช่องแล้วก็เนื้อทุเรียน เครื่องแน่นมากทุกคนส่วนตัวแพรว่าสาคูกับทุเรียนอร่อยดีค่ะ ส่วนน้ำกะทิจะออกใสหน่อยเหมาะกับกินคู่กับทับทิมกรอบ และร้านต่อมานะคะ แพรมาที่ร้านเอโดยากินิกุร้านนี้นะคะ เป็นร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นใช้ถ่านไม้บินโจตัน ร้านตั้งอยู่ที่โครงการบูกิสภูเก็ตชั้น 2และหลังจากที่ลองนะคะ ส่วนตัวแพรชอบเนื้อคอนโดค่ะ ตัวเนื้อเขานุ่มดี แล้ววันนี้แพรก็สั่งลิ้นวัวกับวัวยกตัวมาด้วย ส่วนน้ำจิ้มนะคะเขามีให้เลือก 7 อย่าง ส่วนตัวชอบ sweet โชยุ เติมพริกกระเทียมนิดนึงก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วคำต่อมานะคะ แพรจัดเป็นไข่หวานซูเฟ่ค่ะ ไข่นุ่มมาก ส่วนไส้กรอกหมึกกับไข่หมึกก็คือหนังกรอบไส้แน่นๆเลยนะคะ แล้วพอกินปิ้งย่างเสร็จนะคะเราก็มาจัดขนมอาโปงค่ะ เป็นของร้านอาโปงโกเนียบางเหนียวเจ้าเก่า ร้านนี้ตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลกรุงเทพถุงละ 20 ได้ 5 ชิ้น แป้งคือบางกรอบกินเพลินๆเลยค่ะตัวรสชาติแป้งนะคะจะออกหวานมันเพราะเขาทำมาจากกะทิแป้งแล้วก็น้ำตาล แล้วจากนั้นนะคะ แพรก็มาจัดซุปกระดูกหมูที่ร้านกู๊ดคาเฟ่โกดัง อันนี้เป็นสาขา 3 กองอยู่ที่ศรีสุชาติ 12 ซึ่งที่ร้านนี้นะคะ จะมีทั้งแบบเสิร์ฟคู่กับข้าวกับเส้นหมี่สัว และนอกจากซุปกระดูกหมูนะคะ เขาจะมีซุปเซี่ยงจีด้วย เขาจะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวให้กินคู่กัน น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวรสชาติออกเค็มเผ็ดมันอร่อยดี หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ ก็จัดโดนัทเสียบไม้ของร้านกู๊ดคาเฟ่มากินต่อค่ะ ข้างนอกจะเคลือบเกรดรสชาติหวานๆและเช้าวันสุดท้ายที่ภูเก็ตนะคะ แพรแวะกินหมี่โกลานลกเทียนเจ้าเก่า ร้านนี้เป็นบะหมี่เส้นสดทำมือ แพรจัดมาทั้งแบบน้ำแบบแห้งเลย ที่ร้านเขาจะใส่กากหมูเจียวมาด้วย น้ำซุปเขาจะเชงๆหอมๆสดง่าย ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ และจากนั้นนะคะ แพรก็มาโฮมคาเฟ่แถวสายยวน ร้านชื่อว่าโฮม67คาเฟ่อยู่แถวฉลองใกล้ๆกับราวัย ร้านนี้นะคะน้ำบ๊วยโซดาบ๊วยดองเอง1 ปีรสชาติเข้มข้นมาก ส่วนสลัดปลาดุกฟูนะคะ เขาจะใส่แอปเปิลเขียว แล้วก็กินคู่กับน้ำสลัดครีม รสชาติจะหอมมะนาวส่วนพาเห็ดรวมนะคะไส้แน่นมากแป้งกรอบหอมเนยและสุดท้ายนะคะแพรแวะมากินลูกชิ้นปลาเด้งดึงของร้านปอปลาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาภูเก็ตแพรมาที่สาขาฉลองนะคะใครที่มีแผนไปภูเก็ตไม่รู้จะไปกินร้านไหนลองแวะไปทานกันดูนะคะ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าฝากกดติดตามกันด้วยนะ